วันนี้มารื้อฮาร์ดดิสก์เล่นกัน มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ก็ไขควง ในเป็นยังไง แน่น น็อตซ่อนเนี้ยนี่ น็อตซ่อนหรือเปล่า นี่ซ่อนตรงนี้ตัวเลย อืม แน่น ยัง แกะดูก่อนโอเค นี่ข้างในเป็นอย่างนี้ จะรื้อต่อนี่หมุนๆที่เก็บข้อมูลหัวอ่าน ประโยชน์ของฮาร์ดดิสก์เสียนี่เลย แม่เหล็ก ไว้ดูด ไขควงดูดอะไรได้นี่อย่างแน่น น็อตมันก็ดีนะนี่น็อตจากฮาร์ดดิสก์ที่ถอดถอดมา
อันนี้เราก็พยายามแยกชิ้นส่วนนะคะ เพราะว่าเราต้องการใช้จานของฮาร์ดดิสก์ จะเอามาทำงาน diy บางอย่างนะคะ <laughs> เนื่องจากว่าช่วงนี้ดูไอใหม่เยอะไปหน่อย
น็อตมันดีนะนี่เก็บไว้ใช้ได้น็อตมันสนิมไม่ขึ้น น็อตสแตนเลสแท้
รื้อไปค่ะรื้อไปค่ะ แกะไปค่ะ แกะไปค่ะ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือนี่นะคะนี้ เอามาทำงาน diy รอติดตามชมกันนะคะ
แม่เหล็กเก็บไว้ดูดของได้ น็อต
ถอดออกมาหมดแล้วนะคะ ชิ้นส่วนก็ประมาณนี้เลยนะคะ
แม่เหล็กจะเอาออกก็อย่างนี้วิธีเอาออกง่ายๆถ้างัดแล้วเดี๋ยวมันจะแตก ไป
ก็งัดนะคะ
งอเหล็กข้างหลังมัน
โอ้
อ่าแล้ว
โหน้องเขาก็อ้าออกมาแล้วค่ะ ง่ายเนาะ ไม่ให้มันแตก โอ้ ค่ะ หลุดมาแล้ว เราจะใช้แม่เหล็กนะคะ เราต้องค่อยๆ เดี๋ยวน้องเขาหลุด ค่อยค่ะ ค่อยๆค่ะ ความอดทนสูงนาน อ้าวหลุดแล้วเรียบร้อย
มาแล้ว เอาไว้ดู ติดไม่ร่วงเลยแน่น
เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใช้งานแบบนี้นะคะนี่
จานต่อ
อันนี้เลยนะคะ ที่ปัจจัยหลักที่เราจะใช้เลยนะคะ ไอ้ไหมเป็นเหตุค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาตามชมกันนะคะ ว่าช่างจะทำอะไรให้เราดูนะคะ สิ่งที่จะต้องใช้ก็คือจานตัวนี้เลยนะคะ
แต่วงมันเล็กแฮะ
เอาไปใช้ค่ะ ถอดออกมาค่ะ ตัว
ใช้แกนหมุนละ
ตัวนี้เขาจะมีแกนด้วย เพราะเราจะใช้แกนตัวนี้ด้วยนะคะ แกนตัวนี้ของน้องเลยค่ะคือจะใช้ด้วยเลย
ออกไหมอัดมาอย่างแน่นเลยลองตอกดู
แต่แกนจะออกไหม เออ แต่แกนต้องไปตอกดูนะคะ แต่จะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ แต่เราจะใช้แกนตัวนี้ด้วยนะ
หมุนหมุน
เลยค่ะหน้าตาจาน หน้าตาจานเขาก็ประมาณนี้นะคะ
แต่มันเล็กอ่ะ สงสัยต้องใช้จานอื่นแล้วล่ะ เล็ก
เอ้ย จานนี้ก็ได้ เพราะโค้ดของเขาตัวเล็ก จานนี้ก็นี่แหละ โอเคเลย
เดี๋ยวลองดูวงมันเล็ก
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะคะ